พรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล เราจะสานต่อนโยบายล้างหนี้ดังนี้ครับ กลุ่มแรกคือหนี้นอกระบบ เราจะให้สินเชื่อรายละ 50,000 บาท ดอกเบี้ยต่ำไม่ต้องมีหลักประกัน เพื่อให้ท่านไปปิดหนี้นอกระบบ เพราะเรารู้ว่าหนี้นอกระบบมันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่มันคือความรุนแรง มันคือการข่มขู่ มันคือการละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เราต้องการคืนอิสรภาพจากความหวาดกลัวให้กับพี่น้องประชาชน กลุ่มที่2คือกลุ่มที่เป็นหนี้เสียครับหนี้ NPL NPL ทำให้รายได้ของท่านทั้งหมดกลายเป็นดอกเบี้ย NPL ทำให้ประชาชนขาดโอกาสประเทศติดหล่ม จะดีหรือไม่ครับหากรัฐบาลของเพื่อไทย จะทำให้คนที่เป็นหนี้เสียไม่เกิน 200,000 บาท จะสามารถจ่ายเพียงแค่ 10% หรือไม่เกิน 20,000 บาท แล้วปลดหนี้ของท่านออกไปได้ นี่ไม่ใช่แค่การปลดหนี้ประชาชนนะครับแต่นี่คือการปลดล็อกประเทศในทางเศรษฐกิจ กลุ่มที่3ครับ กลุ่มเกษตรกร พี่น้องเกษตรกรเผชิญกับความผันผวนทางด้านราคาเผชิญกับภาวะภัยธรรมชาติ พรรคเพื่อไทย เราเสนอตัวที่จะพักหนี้ให้พี่น้องเกษตรกร ทั้งพักเงินต้นและพักดอกเบี้ย3 ปีในวงเงินไม่เกิน 500,000 บาทเพื่อต่ออายุต่อลมหายใจให้กับพี่น้องเกษตรกรอีกครั้งหนึ่งครับ กลุ่มที่4ครับ ผู้สูงอายุครับวัยเกษียณ เราอยากให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างมั่นคง ผู้สูงอายุต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ลดการพึ่งพาลูกหลานทางด้านการเงิน เราจะปลดหนี้เสียให้กับผู้สูงวัยในวงเงินไม่เกิน 100,000 บาทนี่คือการปลดหนี้เสียให้ผู้สูงอายุคืนความสุขในบั้นปลายให้กับคนไทยทุกคนครับ
แสดงว่าเคยฉาบมาก่อนนะนี่เนาะ
กลุ่มสุดท้ายครับไม่พูดไม่ได้กลุ่มที่เป็นหนี้ดีครับลูกหนี้ดีนะครับ ชำระตรงจ่ายตรงครบทุกงวดคนเหล่านี้ควรได้รับรางวัลเช่นเดียวกัน พรรคเพื่อไทย จะดำเนินการหากท่านผ่อนดีครบ1 ปี เราจะจ่ายให้ฟรี1 งวดสำหรับยอดเงินไม่เกิน 100,000 บาท ทุกท่านครับ การแก้หนี้ประชาชนเนี่ยไม่ใช่การแจกเงินนะครับ ไม่ใช่ประชานิยมนะครับ แต่คือการซ่อมฐานรากของระบบเศรษฐกิจ ให้มีความเข้มแข็ง เพื่อให้เราสามารถเติบโตอย่างยั่งยืนได้ต่อไป พี่น้องครับ ทุกท่านครับ เพราะตัวเลขทางเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียว ไม่อาจสะท้อนความเดือดร้อน ความเหลื่อมล้ำ ความลำบากของพี่น้องประชาชน พรรคเพื่อไทย จะทำพรุ่งนี้ที่ดีกว่าให้
ขอบคุณครับทั้งสองท่านขอบคุณนะครับ
พรรคเพื่อไทย จะต้องทำให้ประชาชนมีกิน มีใช้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรีผมย้ำอีกครั้งนะครับ นี่คือนิยามของคำว่าประชาชนในระบอบประชาธิปไตย